ยายช่วยผมด้วย ผมโดนผีอำ กระทู้เด็ดสยองขวัญ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคืนคืนหนึ่ง ตอนที่ผมไปนอนที่หอเพื่อน ตอนเช้าเราก็เรียนที่มหาลัยตามปกติ ตกเย็นพวกเราก็เล่นเกมกันจนดึก คืนนั้นผมขี้เกียจที่จะกลับหอของตัวเอง ผมจึงเลือกที่จะนอนหอเพื่อน นี่เป็นครั้งแรกที่ผมนอนหอเพื่อนคนนี้ ตัวของผมเอง ผมก็นอนตามปกติ แต่ผมนอนอยู่ด้านล่าง เตียงของเพื่อนผู้ชายมันเล็ก ผมขี้เกียจนอนเบียดกับมัน และเพื่อนของผมมันมีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่ ครั้นจะนอนสองคน มันจะเบียดกันมาก ตอนนั้นเป็นเวลา ตีสอง กว่าๆเราเพิ่งปิดไฟนอน ผมนอนไปได้สักพัก ยังไม่ทันจะสลึมสลือ ยังไม่ทันจะหลับ ผมรู้สึกว่ามีเสียงลมหายใจของใครบางคนมาหายใจดังอยู่ข้างหูของผม เสียงลมหายใจที่ได้ยินเป็นเสียงลมหายใจที่โรยรินมากๆ สักพักผมรู้สึกหนักหน้าอก หายใจไม่ออก หายใจไม่ค่อยสะดวก ตอนนั้นผมคิดในใจ เฮ้ย ผมเป็นโรคอะไรหรือเปล่าวะ หรือผมจะตายหรือเปล่าวะเนี่ย ตอนนั้นผมยังไม่ได้คิดเรื่องผี ผมทนไม่ไหว ผมจึงตะโกนเรียกเพื่อน แต่ปรากฏว่าไม่มีเสียงดังใดๆ ออกมาจากปากผม ครั้นจะร้องไห้ก็ร้องไม่ออก ไม่มีเสียงออกมา เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงครางเบาๆ ตอนนั้นผมรู้สึกขนลุกไปหมด พยายามลุก พยายามนั่ง แต่มันก็ทำไม่ได้ ผมลุกขึ้นนั่งไม่ได้ ขยับตัว ขยับแขน ขยับขาไม่ได้ ผมรู้สึกเหมือนโดนอะไรบางอย่างกดทับเอาไว้ ผมทรมานแบบนั้นอยู่นานมากๆ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง คิดในใจแล้วล่ะ โดนผีอำแน่ๆ ผมจึงพยายามสวดมนต์ พยายามท่องมนต์บทต่างๆ แต่เปล่าประโยชน์ ผมได้ยินเสียงหัวเราะเย็นๆ ดังก้องอยู่ในหัวของผม ตอนนั้นผมไม่รู้จะทำยังไง แวบแรกในใจ ผมคิดถึงยาย ยายที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กแต่ท่านเพิ่งเสียชีวิตเมื่อไม่นานมานี้ ผมคิดถึงยายร้องให้ยายช่วยแต่เสียงไม่ออกมานะครับลักษณะเหมือนผมตะโกนในใจของตัวเองตะโกนในหัวของตัวเองผมร้องขอให้ยายช่วยยาย ยายช่วยผมด้วยผมรู้สึกจะตายแล้วยายช่วยผมด้วย สักพักผมสามารถขยับตัวได้ผมจึงเด้งสุดตัว ลุกขึ้นมานั่งตอนนั้นผมขนลุกไปหมดรีบตะโกนเรียกเพื่อนเพื่อนมันก็งัวเงียตื่นขึ้นมาถามว่าผมเนี่ยเป็นอะไรเป็นบ้าอะไรวะ ตอนนั้นผมเหลือบดูนาฬิกาเป็นเวลา ตีสาม กว่าๆผมรู้สึกระแวงไปหมดไม่นงไม่นอนมาละหอเพื่อน ตีสาม ตอนนั้นผมขับรถมอเตอร์ไซค์กลับหอผมในทันที รุ่งเช้าผมจึงนำเรื่องนี้ไปคุยกับเพื่อน เพื่อนก็ตอบกลับมาว่าจริงเหรอไม่เชื่อหรอกมันอยู่หอนี้มาตั้งหลายปีไม่เคยเจอแม้แต่ครั้งเดียว ผมก็ตอบกลับมันไป แล้วผมจะรู้ไหมล่ะว่าทำไมผมถึงเจอแล้วทำไมมันถึงไม่เจอ ใครจะไปอยากเจอกันวะเหตุการณ์บ้าๆแบบนี้ จนถึงทุกวันนี้ผมยังคงหลอนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหอพักของเพื่อนผม หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ผมไม่เคยนอนค้างหอมันอีกเลย